เรายกขึ้นมานี่ก็ได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราพามากินขนมจีนกันจ้า
ข้าวหม้อมาเนี่ย
มากินกันเลยจ้า
บาร์บีคิว เปอร์เซ็นต์เนียว
ของเก้าอี้ตัวดิ
อืม นี่ใครของเรา
ทำงานยังไม่มาเราอยู่บ้านเรากินก่อน
เราก็ทำงาน
เราก็ทำงาน คือเราทำขนมจีน
แล้วนี่หว่า
ผักเยอะแยะเลย บ่ายโมงกว่าแล้ว
อืม ดี
ร้อนอย่างนี้จะตกอย่างนั้น อ๋อ
ไม่ใช่ว่าขนมจีนไม่พอ
ปลาก็น้อยด้วย
โอ้โห ตัวละ100 กว่าบาทแล้วนะ
อืม อืม
มาแล้วมาแล้ว
มีที่กินไหน ด้วยอันนี้ ของอีสานเนี่ย
ผักขะเม็กเหรอ
อืม กระปูก็ว่าท่านยัง เขากินกับก้อยกุ้ง
อืมอร่อย
อืม
อร่อยฝาดฝาด
อืม
ซื้อตอนเย็นคลองสี่
อืม มันฝาดฝาด
อ่ะ
มันฝาดฝาดแบบ
อร่อยดี
อืม มันฝาดฝาดมันใบอะไรนะคะ
มันแบบมันปูมา มันเมือง
โอมัน
ผักขา ผักขา
ผักขา
ขา
ผักขา
ผักข่า
ผักข้า
ยอดชะอม
ผักอีตู นางรัก
ใบแมงลัก
แมงลัก ที่บอกไปเอาผักอีตูหน่อยอ่ะ ไม่รู้จัก
หอมห่อ
ใช่ใช่ใช่อย่างเดียวที่เอาไป
ของอะไร อะไรนะ
เฮ้ยไม่ใช่หอมห่อหอมห่อใบนั่นใบเยอะอะไรเยอะ
ใช่อย่างเดียวที่เขาไปแกงไงนั่นหรือเปล่าคะเนี่ย
แกงหน่อไม้
เอาใส่แกงหน่อไม้
ใช่ไหมที่เป็นน้ำสีแบบ
อืมอืม
แกงอันนั้นน่ะแกงไก่กัน
แกงอะไรก็ได้ไง
แกงอะไรนะแกงเห็ดแกงอ่อม
แกงเห็ดแกง
อ่อมอ่อมใส่ด้วยไหมนะ
อ่อมอ่อมเนี่ยไม่ได้ใส่ใบนี้อ่อมเนี่ยจะใส่ใบโหระพา
ไอ้ที่เขาใส่แบบเป็นถุงมันน้ำเขียวๆอ่ะนะ
น้ำยานาง
เอาน้ำย่านาง อันนี้แมงลัก
ใช่อันนี้ใบแมงลัก
นั้นย่านาง
อีตัว เออ
อะไรตูมตูมอะไรนะเขาเรียกอะไรไอไอตูม
ไม่รู้ เออตัว ฝรั่ง
มะตูมอินเดีย
ฝรั่ง ตูม
ไหน
เดียวตูมฝรั่ง
นี่เอายอดนี้มาดิ
เอาผักอะไร
นี่มะตูมอินเดียใช่ไหมมะตูมอินเดีย
ตัว
ชื่ออะไร
อันนี้คือผักบัวคือต้นหอมนี่เอง ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ